พาณิชย์เผย ฟิลิปปินส์ไฟเขียวนำเข้าน้ำตาล 4.24 แสนตัน เพิ่มโอกาสให้ไทยได้ส่งออกนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะพาไปดูเว็บไซต์กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ได้นำสำนักงานส่งเสริมการค้าต่างประเทศณกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ออกมาเผยว่าหนังสือพิมพ์พิวสตาร์รายงานว่าสำนักงานส่งเสริมคณะกรรมการกำกับดูแลน้ำตาลของฟิลิปปินส์นั่นเองก็คือ Sugar Regulatory Administration นั่นเองครับ ที่ได้ออกมารายงานถึงสถานการณ์ที่จะได้อนุมัติการนำเข้าน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นั่นเองครับก็คือ Refined Sugar ปริมาณกว่า 424,000 ตันในปี 2568 เพื่อให้มีปริมาณน้ำตาลเพียงพอและป้องกันไม่ให้ราคาขายปลีกพุ่งสูงขึ้นนั่นเองครับ โดยสำนักงานกำกับการดูแลน้ำตาลก็คือ SRA ได้พิจารณาจากข้อมูลปริมาณการจัดหาและการเบิกจ่ายน้ำตาลในอดีต รวมถึงความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียในอุตสาหกรรมอ้อย ก่อนที่จะตัดสินใจกำหนดโครงการนำเข้าน้ำตาลในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าปัจจุบันปริมาณและราคาน้ำตาลในตลาดจะมีเสถียรภาพ แต่คณะกรรมการ SRA ระบุว่าการสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยและปริมาณสต็อกน้ำตาลที่จำกัดนั้น จะทำให้ภาครัฐจำเป็นต้องเข้ามาแทรกแซงเพื่อให้ปริมาณและก็ราคาน้ำตาลยังคงมีเสถียรภาพโดยเสริมว่าคณะกรรมการ SRA นั้นเห็นว่ามีความจำเป็นต้องดำเนินการแทรกแซงจากภาครัฐอย่างทันท่วงทีที่ผ่านมาการนำเข้าน้ำตาลโดยคณะกรรมการ SRA นั้นได้ระบุในคำสั่งน้ำตาลฉบับที่ 8 Sugar Order 8 นั่นเองว่าการนำเข้าน้ำตาลในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ประเทศมีปริมาณน้ำตาลที่เพียงพอสำหรับการบริโภคภายในประเทศและสต็อกสำรองนั่นเองครับ ซึ่งตามแนวทางที่ได้ระบุไว้ในคำสั่งน้ำตาลฉบับที่ 8 ซึ่งน้ำตาลจะเริ่มทยอยนำเข้าได้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 และจะต้องแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 นั่นเองครับ โดยน้ำตาลที่นำเข้าจะถูกจัดเป็นประเภทน้ำตาลประเภท C หรือน้ำตาลที่สำรองไว้ ซึ่งยังไม่สามารถวางขายในท้องตลาดได้ในทันที จนกว่าจะมีการจัดประเภทน้ำตาลใหม่โดย SRA ทั้งนี้คำสั่งน้ำตาลฉบับที่ 8 มีผลบังคับใช้ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 โดย SRA ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรของฟิลิปปินส์นั้นอาจมีรายได้สูงถึง 279.84 ล้านเปโซจากค่าธรรมเนียมพิธีการศุลกากรการนำเข้าสต็อกน้ำตาลนั่นเองครับ โดยกำหนดค่าธรรมเนียมพิธีการศุลกากรอยู่ที่ 33 เปโซต่อถุงก็คือขนาด 50 กิโลกรัมนั่นเอง ซึ่งปริมาณการนำเข้าทั้งหมดจะถูกจัดสรรให้กับบริษัทที่เคยร่วมโครงการของ SRA ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ นอกจากนี้คณะกรรมการ SRA ก็ได้เชื่อมโยงโครงการนำเข้าน้ำตาลกับโครงการต่างๆ ที่มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนรายได้ของเกษตรกรในประเทศ ควบคู่กับการรักษาเสถียรภาพของราคาขายปลีก โดยนำเข้าที่ได้รับสิทธิ์บางราย ผู้ที่ซื้อน้ำตาลทรายดิบจากเกษตรกรในราคาสูงกว่าราคาตลาด ในขณะที่บางรายจะเป็นผู้สมัครใจส่งออกน้ำตาลดิบไปยังสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจาก SAR ณ วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ก็ออกมาระบุว่าปริมาณผลผลิตน้ำตาลดิบของประเทศในฤดูการผลิตปี 2567/68 ที่ผ่านมานั้นอยู่ที่ 2.06 ล้านตัน ซึ่งนับว่าสูงที่สุดในรอบ 4 ปีอย่างไรก็ตามภาครัฐประเมินว่าความต้องการบริโภคน้ำตาลภายในประเทศอยู่ที่ปริมาณ 2.2 ถึง 2.4 ล้านตันนั่นเองครับ นี่เราก็เอามาบอกและรายงานจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงมะนิลา ก็วิเคราะห์ไว้ว่าน้ำตาลถือว่าเป็นสินค้าอ่อนไหวของฟิลิปปินส์ที่มีการควบคุมการนำเข้าโดยการใช้มาตรการโควต้าภาษีนั่นเอง โดยมีสำนักงานกำกับดูแลน้ำตาลก็คือ SRA นั่นเองภายใต้กระทรวงเกษตรของฟิลิปปินส์ทำหน้าที่กำหนดนโยบายกำกับดูแลรวมถึงส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำตาลนั่นเองครับ ทั้งนี้ฟิลิปปินส์สามารถผลิตน้ำตาลเพื่อการบริโภคภายในประเทศและส่งออกบางส่วน โดยมีปริมาณบริโภคเฉลี่ยปีละประมาณ 2.3 ล้านตันต่อปีแยกเป็น 50% ถูกใช้ในภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม 32% ถูกใช้ในภาคครัวเรือน 18% ถูกใช้ในสถาบันภาคธุรกิจอื่นๆ เช่นโรงพยาบาลร้านอาหารและร้านเบเกอรี่เป็นต้นนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามฟิลิปปินส์จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำตาลบางช่วงเวลาที่ขาดแคลนโดยจะปิดให้มีการนำเข้าเมื่อผลผลิตประเทศไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศนั่นเองครับ การอนุมัตินำเข้าน้ำตาลปริมาณ 424,000 ตันจะช่วยส่งผลให้การส่งออกน้ำตาลของไทยขยายตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีต่อผู้ประกอบการส่งออกน้ำตาลของไทย ทั้งนี้น้ำตาลยังได้รับความนิยมในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มของฟิลิปปินส์ด้วยคุณภาพและมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในตลาดโลกสำนักงานส่งเสริมการค้าต่างประเทศณกรุงมะนิลาได้ระบุไว้ในตอนท้ายนี่เองครับ ทั้งนี้ในปี 2567 นั้นไทยส่งออกสินค้าน้ำตาลไปยังตลาดฟิลิปปินส์มูลค่ากว่า 121.38 ล้านดอลลาร์ ลดลง 67.02%จากปี 2566 ที่มีมูลค่า 368 ล้านดอลลาร์ สำหรับในปี 2568 นั้นเดือนมกราคมถึงมิถุนายน ไทยส่งออกน้ำตาลมายังฟิลิปปินส์มูลค่า 20.2 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 4.24%จากช่วงเดียวกันของปี 2567 ที่มีมูลค่า 19.47 ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ